หลังจากที่เราพักกันสักครู่หนึ่งแล้วนะครับทานข้าวทานน้ำหิวข้าวแต่เดียว
ค่ะ ทานเลย อ๋อหิวข้าวปากแห้ง
กับหิวข้าวปลาแห้งกับ
ถึงน้ำทานเยอะยัง
น้ำทานเยอะเลยเพราะเราต้องดูแลในเรื่องของการรักษาสุขภาพ
แล้วก็รักษาเสียง
การดูแลรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะในเรื่องของการออกกำลังกายน้องหน้า
ค่ะ อืม
คนเราต้องออกกำลังกายมั่งให้เหงื่อแตกเหงื่อถูมั่ง
แล้วไปบ้างเปล่านี่
ไม่ว่าแต่เราพูดไปตามหลักการไงว่าคนเรามันต้องออกกำลังกายมั่งมันเดียว
อ๋อ ค่ะ อืม
ไอ้คกไอ้เก๊กไอ้กระดกไอ้กระเด็กไอ้ไปเรื่อย
ไอคอกไอแคก อืม อืม
เด็กหญิงปัจจุบันในช่วงนี้สภาพอากาศมันแปรเปลี่ยนไหม
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะระนองบ้านเราไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยพี่น้องเมื่อก่อนถ้าหน้าฝนก็คือหน้าฝน
หน้าแรงหน้าร้อนก็คือหน้าร้อน
หน้าแรงก็หน้าร้อนก็คือหน้าร้อนหน้าหนาวไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีน้อยบ้านเราค่ะ
นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้หน้า
หน้าฝน
ฝน มันเมื่อกันหน้าร้อนฝนก็ไม่ค่อยตกสักเท่าเลย
หน้าร้อน พอหน้าร้อนฝนก็มาประปราย
หน้าร้อนยิงร้อนก็ไปแล้วฝนมันก็มาปลาปลายทำให้เรา
ทำให้ยิ่งร้อนมากขึ้น
ดูแลรักษาสุขภาพก็ไม่ทันบางคนปรับก็ไม่ทันก็เป็นไข้เป็นหวัดเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่นะครับแต่เขาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราออกกำลังกายกันบ่อยๆจะทำให้สุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ปรับร่างกายไม่ทัน ค่ะ อืม
ร่างกายแข็งแรงกำยำมีกล้ามมีเนื้อได้มากขึ้น
อืม
ทานอาหารในครบห้าหมู่เหมือนกับพ่อเฒ่าคนนี้ครับ
พักผ่อนพักผ่อน พอเท้าคนไหน
พ่อเฒ่าคนนี้นี่อายุ64 ปีแล้ว
เท้าต้นเลย
เฒ่าฮะ
<laughs> เอาไม่เอา
เลิกรายการกับ ถามผมเลยถามผมอีก20 ปีข้างหน้าแม่
อ๋อค่ะ
แลกไอ้ตานผู้ชมแล่ตู้กันแบบดอกของเรา
อืม
ถ้าพูดถึงว่าคนเราอายุ64 ปีนะครับถ้า64
ค่ะ
ปีแต่ว่าไม่ออกกำลังกายเลยร่างกายก็แบบสารพัดโรคเบาหวานความดันไขมันหัวใจ
อืม เออานหมด
แต่ว่าลุงนี่กับเขาชื่อลุงเร่แล้วเดี๋ยวแรกก่อนชื่อลุงเร่
ลุง ชื่อลุงนี่อะ <laughs> เขาเป็นมนุษย์เล็ก
เขาเรียกว่ามนุษย์เล็ก
เออไม่ได้บอกว่า
แล้วไม่บอกชื่อมากันว่าลุงเร่
ยากยากรู้ด้วยต้องดูว่าชื่ออะไร
อายาแลกคุณซาโรดนี่แกรู้ไปเชื่อคนเดียว
อ๋อลุงอุสมาน
นี่แกยกไปเหลาเหลวแล่
ยบบอกแล้วลุงอุสมาน
ไอ้เหลืองแกนี่เป็นจะฉุกเหลืองคุยกับควายก็ได้
เออคุยก็มากก็ได้
คุยกับม้าก็คุยอยู่เหลือง
<laughs> ค่ะ
คุยกับแม่ขาหนักโอ้ยก็คุยคนเดียว
นะ
เล่แกทำเล่แกทำดู
เป็นไปได้
แกทำ นะครับวันนี้เราไปดูสักครู่พิเศษเรื่องของมนุษย์เล็กซึ่งคุณชาโรดก็ไปท่ายทำข้าวไปเก็บภาพข้าวระนองแชนเนลข้าววัดบานเง้าข้าวนั่นข้าวนู่นปรากฏว่าไปเจอลุงอุตสามานรู้แล้วชื่อลุงอุตสามาน
อืม ค่ะ ไปเจอลุงเนี่ย อืม
อุตสามาน
อุสมาน
มนุษยะเหลก นะครับ
มนุษย์เหล็ก
ฮะ
มนุษย์เหล็ก
อ๋อมนุษย์เล็กกับมนุษย์เล็ก
แปลว่ามนุษย์เหล็กไงที่ต้นอานะคะ
แปลว่ามนุษย์เล็ก นะครับอายุ64 ปีแกออกกำลังกายทุกวันและติ๊กแกออกกำลังกายไม่ธรรมดา
ค่ะ อืม
แทนที่คนอื่นเขาจะวิ่งธรรมดาวิ่งคือใส่รองเท้าจ็อกกิ้งใส่เสื้อกล้ามตัวนึงก็แกแบกขี้ทรายกัน
ค่ะของแกวิ่งมาเลย อ๋อแบกขี้ทรายเป็นกระสอบอะเนาะ
แบกทรายเป็นชอบนัก 40 โล
อืม โอ้40 โล
วิ่งวันหนึ่ง3 โลเล่
สามารถเนาะ
ฝึกเหมือนทหารเลย
อื
หมื่นตาในผมไปฝึกก็มีกันแบกตุ้งทรายแต่ว่าแค่โล2 โล
นี่40 โล
นี่ 40 โลแม่เจ้าพระคุณเอ้ยและปรากฏว่าด้วยกล้ามแกเป็นมัดๆร่างกายแข็งแรง
อืมค่ะ
โหเล่นแบกกระสอบทรายวิ่งหลบ3 โลเสร็จเร็ว
อืมทำไรต่อแล้ว
นะครับไปออกกำลังกายก็เครื่องออกกำลังกายที่โรงเรียนบ้านตุงเงาไปยกมั่งไปทำเล่นกล้ามมาต่อ
อ๋อค่ะ
ทีนี้
<laughs> ค่ะ
ผู้ได้ 3 ที 10 ทีไม่ไอเราช่องที่ นังฮอบ
สองทีก็ไม่ถึงแล้วมึง
ไม่แรมเลยไปดูสกูพิเศษจาก
ค่ะ
คุณ ซาโรดกชาเชตกับหรือว่าปานบก็เราที่ไปติดตามลุงอุสมาน
อืม
ออกกำลังกายแบบไม่หยุดนิ่งแล้วก็แบบออกกำลังกายแบบมนุษย์เล็กครับ
อืม อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมสาโรจน์ คชาเศษจากระนองแชนเนล TV ของคนระนอง IPM จานส้ม ดังที่ ผมเกริ่นกล่าวมาหลายครั้งว่า อยากจะพบ คนแปลกๆ จะเรียกว่าแปลกก็ไม่แปลกนะครับ จะเรียกว่า มหัศจรรย์ก็ไม่เชิง เขาเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวครับ บุคคลที่ผมจะนำมาให้ท่านได้รู้จักนะครับ ท่านอาจจะเห็นภาพบ้างแล้วและเกิดความสงสัยเหมือนกับผมว่าทำไม ชายคนหนึ่ง อายุถึง 62 ยังแบกทรายถึง 40 กิโล วิ่งระยะทางหลายกิโลเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับ คุณพี่ท่านนี้นะฮะหรือว่าคุณลุงท่านนี้ครับ ชื่อว่าอุสมาน สวัสดีครับพี่อุสมานครับ
สวัสดีครับ
ขอเรียกพี่ดีกว่านะฮะเพราะว่าผมก็อายุก็ใกล้เคียงเหมือนกันนะฮะพี่อุสมานครับ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่
ครับ 63ย่าง64อีก2 เดือนมิถุนาจะเดือนมิถุนาจะถึง64 64
64 แล้ว อายุ 64 แล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อุสมานที่ตำบลเหงาว หมู่ 3 นะครับ
มาจาก บ้านต้าฉาง
บ้านท่าฉางนะฮะ
ครับใช่ครับ
ทำไมถึงต้องแบก 40 กิโลวิ่งทุกวันนะครับ
คืออย่างนี้ครับเมื่อก่อน เด็กไปซื้อข้าวสารมา1 ถังมาตั้งให้ผมยกเข้าบ้าน
ครับ ครับ
เด็กก็หิ้วมือเดียวตั้งตรงนี้ให้ผมยกเข้าบ้าน
ครับ
ผมยกหิ้วมือเดียวไม่ขึ้นต้องยกสองมือ
ยกสองมือ
ยกสองมือขึ้นมาตั้งแบบนี้แล้วก็เดินไปถึงกลางบ้านก็ตั้งอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ยกไม่ไหว
ยกไม่ไหว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุตรงนั้นก็ประมาณพ.ศ. 2561
ข้าวสารถังหนึ่งน้ำหนัก
ถังยกน้ำหนัก15 กิโล
15 กิโล
ยกสอง
จะยกไม่ไหว
มือเดียวไม่ไหวครับ เสร็จแล้วผมก็น้ำถังนี่ครับ
ครับ
น้ำถังนี่ มาพม่ามายกหิ้ว
ครับ
อีกถังแบกถังหนึ่งหิ้วก็ไปบ้าน
ครับ
ผมมายกสองมือ ก็ไม่ตั้งวันนี้ผมยกเข้าบ้านยกขึ้นมาจะตั้งมันท้องตั้งไม่ได้มันตั้งมันขาเดินเข้าไป
อ๋อ
แบบนี้เดินมาตั้งกลางบ้าน
ครับ ฮะ
ต้องสองครั้งถึงเข้าถึงในครัว ผมรู้ตัวว่าผมร่างกายอ่อนแอมาก
ก็เกิด
เจ็บไข้ได้ป่วยเยอะเข้าโรงพยาบาลตั้งหลายครั้ง ป่วย
จึงเกิดแรงบันดาลใจ
ใจว่าต้องออกกำลังกายแล้ว ก็เลยคิดออกกำลังกายตรงนั้นผม ซื้อลูกวัวมาตัวหนึ่งอุ้มลูกวัวก่อน
ซื้อลูกวัวลูกวัวนี่เป็นๆนะครับ
เป็นครับ
ลูกวัวก็คือที่ร้องหมอเนี่ยฮะบางคนนึกไม่ออกว่าลูกวัวแบบไหนนั่นลูกวัว
ครับ ยกอยู่2 ปีครับ
เป็นๆ ตอนนั้นลูกวัวอายุเท่าไหร่
อายุ2 เดือนได้มั้ง
วัวอายุ2 เดือนน้ำหนัก
น้ำหนักประมาณ30 กิโล
ลูกวัวน้ำหนัก30 กิโลแล้วก็แบกลูกวัว
แบกลูกวัวอยู่2 ปี น้ำหนักประมาณ80 กิโล84 กิโล
ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมครับ แบก ลูกวัว30 กิโลอยู่ประมาณ2 ปีจึงเปลี่ยนเพราะอะไรถึงเปลี่ยนมาเป็นแบกกระสอบทรายครับ
ตอนนั้นผมไปเฝ้าพ่ออยู่ที่พังงาพ่อไม่สบายเฝ้าอยู่13 วัน
ครับ
ไม่ได้นอนมายกหัวยกไม่ขึ้นเลยปวดหัวพอยกปุ๊บปวดหัวผมก็ต้องเลิกมา6 เดือนหาวิธีจะออกกำลังกายแบบไหนให้มันแข็งแรง
ครับ
ก็เลยคิดว่าวัว โตวันละขีด2 ขีดใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเอาทรายมาใส่เราแบกทรายเพิ่มวันละขีด2 ขีด ถึง 4-5 ขีดเราก็ยกได้ทุกวัน ร่างกายเราก็แข็งแรงผมเริ่มยกตั้งแต่20 กว่ากิโล20 กิโลวิ่งไปได้ตรงนั้น
ครับ
นิดเดียวประมาณสัก1 เส้นไม่ไหวต้องวิ่งกลับมา ผมเพิ่มไปอีกประมาณ6 ขีด
ครับ
วิ่งไปอีกเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพิ่มทุกวันจนวิ่งรอบท่าฉางครับประมาณ2 กิโลกว่าๆได้รอบได้เลยครับวิ่งรอบได้
โอ้รอบท่าฉางเลย รอบท่าฉางนี่ระยะทางก็หลายกิโลนะ
2 กิโลกว่าได้ก่อนผมครับ
2กิโลกว่านะฮะแล้วที่เห็นในภาพเนี่ยก็คือว่าคุณพี่วิ่งจากตรงหน้าบ้านเนี่ยไปที่ท่าน้ำครับท่าบนนเนี่ย
ตะวันหนุนตรงนี้ผมได้ไปแล้วไปทางนี้แล้วครับทางนี้เวียนกลับมาทางนี้เลย
ไปทางนี้นะฮะ ประมาณระยะกี่กิโลครับ
2 กิโลต้อง2 กิโลกว่าเกือบ3 กิโลแล้ว
เกือบ3 กิโลนะฮะเดี๋ยวเราจะติดตามดู คุณพี่อุสมานนะครับคุณพี่อุสมานนามสกุลอะไรครับ
บุบทองครับ
พี่อุสมานบวบทอง
บุบ
โบบ
สระโอบอยไม้
อ๋อโบบนะฮะโบบทองเอาละเราจะมาดูกันเดี๋ยวให้พี่ช่วย ชั่งน้ำหนักที่ท่านเห็นอยู่สี่เหลี่ยมนี้นะฮะเป็นกระจกนะครับแต่ว่าเป็น ที่ชั่งน้ำหนักครับเป็นกิโลนะฮะ พี่เขาชั่งให้ดูแล้วนะครับน้ำหนักเลขกำลังวิ่งครับ39เดี๋ยวขยับนะครับ
ครับ
ขยับอีกทีนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับกระสอบทราย นะฮะ40 กิโล
ไม่เกิน 3 ปี
กับ 40 กิโลกับ6 ขีดใช่ไหมครับ ครับ40 กิโลกับ6 ขีด นะครับ ดังที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะฮะเอาละเดี๋ยวเราจะมาดูว่า คุณลุงของเรา แบกไหวไหม วิ่งระยะทางเกือบ3 กิโลนะฮะเดี๋ยวผมจะติดตาม ดู ระยะทางที่คุณลุงวิ่งนะครับ เริ่มเลยไหมครับ
ผมต้องยกก่อน
ครับเอาเขาเรียกว่า
ออกกำลังกายก่อน
วอร์มร่างกายก่อน นะครับเดี๋ยวนะครับ ไม่ไหวครับผมขอนั่งรถไปแล้วก็แล้วกันนะครับ ตามลุงไม่ทันครับผมตามไม่ทันครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากผมนั่งรถมาแล้วนะฮะแล้วก็รับ นำหน้าพี่เข้ามาเลยนะครับตอนนี้ คุณพี่อุสมานครับยังวิ่งอยู่ฮะยังวิ่งอยู่ นะครับยังวิ่งมาเรื่อยๆระยะทางตอนนี้ก็หลายเมตรแล้วฮะเดี๋ยวเราจะติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ไปดูครับ โอ้โหครับ ผมจะวิ่งไหวไหมครับ ผมว่าผมจะวิ่งเลย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมวิ่งตามไม่ไหวฮะผมก็เลยนั่งรถมาแล้วก็มาดักหน้าคุณลุงอุสมานก็ยังวิ่งอยู่นะครับแล้วก็มาถึงบ้านในหาดนะฮะก็จากหน้าบ้านท่านก็ผมว่าเป็นกิโลแล้วอะครับนะครับตอนนี้คุณลุงก็ยังวิ่งอยู่ไม่หยุดฮะ ด้วยความแข็งแรงครับอายุ64แล้วนะครับตอนนี้เด็กๆจะวิ่งตามไหม วิ่งตามไหมเอาไหม ไป
เอาไว้เอาไว้
ส่วนผมว่าผมเองอ่ะคงจะวิ่งตามไม่ไหวแล้ว ก็จะให้เด็กๆวิ่งตามไป ยุให้เด็กวิ่งครับแต่เราไม่วิ่งครับ ก็วิ่งไปครับแล้วเรากล้องก็จะจับไปเรื่อยนะฮะจนถึงหน้าบ้านของคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าไม่ใช่2 กิโลแล้วล่ะ คงจะไกลมากนะครับก็จะตามไปอีกฮะ ดูความแข็งแรงมนุษย์เหล็กของท่าฉางครับ ติดตามครับไป ขึ้นรถครับ ตากล้องขึ้นรถครับ ผมครับ ตอนนี้ระยะทางก็กิโลกว่าแล้ว ผมหอบทั้งที่นั่งรถมาด้วย ก็คุณลุงอุสมานก็ยังวิ่งอยู่ และก็เด็กๆที่เห็นลุงวิ่งอยู่ข้างทางเมื่อกี้นะฮะเด็กๆก็วิ่งตามมาด้วยนะครับ ตอนนี้เราติดตามดูว่าคุณลุงวิ่งได้นานแค่ไหนอย่างไรนะครับ เพราะว่าอายุตั้ง64แล้วนะครับผม ไม่บอกอายุเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวผมนั่งรถไปแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณลุงอุสมานนะครับวิ่งอ้อมมา จนมาผ่านโรงเรียนบ้านท่าฉางแล้วเดี๋ยวจะวนไปที่ตรงมัสยิดแล้วก็กลับไปที่บ้านนะครับเดี๋ยวเราตามไปต่อครับตามไปต่อว่าทำไมคุณลุงถึงแข็งแรงถึงขนาดนี้นะครับนี่ครับทุกผู้ชมครับผมทั้งตาม แต่ที่ตามเนี่ยไม่ได้วิ่งตามนะฮะคือนั่งรถตามขนาดนั่งรถนะครับทั้งเหงื่อชุ่มเลยแล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะครับแต่คุณลุงอายุ64แล้วยังวิ่งถึงขนาดนี้แล้วครับ2 กิโลกว่าๆนะฮะแล้วก็ยังไม่หยุดเลยยังไม่มีทีท่าเหน็ดเหนื่อยด้วยนะครับเด็กๆที่วิ่งตามมาบอกว่าเดี๋ยวจะทดสอบแบบคุณลุงครับคุณลุงกำลังจะวางกระสอบแล้วครับนะครับตอนนี้ครับหนักจริงๆครับ เอาละ ตอนนี้คุณลุงอุสมานครับอยู่กับผมแล้วก็ วิ่งมา ผมก็นั่งรถมาแต่ผมก็เหนื่อยนะครับเดี๋ยวให้คุณลุงพักนิดนึงนะครับจะได้ตอบคำถามได้นะครับก็วิ่งตามกันมาครับเด็กๆหลายคนเลยทีเดียววิ่งตามจากตรงนู้นนะครับบ้านในหาดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆบอกว่าโอ้โหคุณลุงเก่งมากจะลองยกดู <laughs> ยกไหวไหมนะครับเอาคนไหนอาสายกดูสักคนดูยกดู ไหนบอกว่าไหวอ่ะตกลงกันแล้ว
สองคนสองคนสองคนไป
ตกลงกันแล้วอ้าวยกแล้วอ้าวสองคนก็ได้อ้าวหนึ่งสองเอาคนดูฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหโอ้โหหล่นครับนะฮะอีกครั้งอีกครั้งเอาอีกคนเดียวเลยคนเดียวเอา ฮึบ ไม่ไหวอะครับโอ้อันนี้คนนี้ไหวไหม อันนี้ไกลไกลไกลลองยกดูสิ
ไหนเลย
ฮึบ ฮึบ สองคนสองคน สองคน40 กิโลครับ สองคนไหวครับถือว่าอย่างนี้นะครับ ถือว่านานเท่าไหร่ฮะถือว่าโอ้ยไหวไหมไหวไหมไม่ไหววางครับทรมานเด็กครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมติดตามคุณลุงมาที่โรงเรียนบ้านเหงาก่อนที่จะไปค่ายมวย บ้านล่างนะครับ หลังจากคุณลุงวิ่งประมาณสัก2 กิโลกว่าแต่ผมประเมินแล้วเกือบ3 กิโลได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้คุณลุงนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่จะมาออกกำลังกายตรงนี้ก่อนที่จะไปบ้านล่างนะครับแล้วก็ไปดูค่ายมวยด้วยนะครับติดตามลีลาของคุณลุงคนนี้ ต่อไปครับ ครับคุณลุงเลือกเล่นตัวนี้ก่อนบอกว่าจะโยกให้ถึง100 ครั้งเราก็จะนั่งนับไปด้วยนะครับ
6 7 8 9 9 8 4 2 4 100
สองลูกนี้รวมแล้ว
กิโล4
กิโล 4นะครับก็คุณลุงก็จะโยกกี่ครั้ง
150
150 ครั้งซิทอัพ200ครับ หลังจากคุณลุง ใช้ก้อนเหล็กนะฮะชกลมประมาณสัก150 ครั้งแล้วบอกว่าจะมาซิทอัพตรงนี้200 ครั้ง จะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะผมลองดูก่อน ผมว่าผมพอแล้วนะครับ4 ครั้งพอ ถ้าฝืนอย่าฝืนครับเดี๋ยวเชิญคุณลุงดีกว่านะครับ
4
198แล้วครับ
แล้วก็9
199
200
200พอดีครับ นี่คุณลุงซิทอัพตรงนี้ได้200พอดี นะฮะที่จริงคุณลุงจะมีท่าออกกำลังกายอีกหลายท่า แต่ว่าเวลาเราไม่พอ ต้องเดินทางอีกนะครับ เดี๋ยวคุณลุงจะไปที่บ้านล่างเลยไหมฮะ ครับจะไปที่บ้านล่างเลยครับบ้านล่างนั่นก็คือค่ายมวยนั่นเองนะฮะ ว่า คุณลุง จะไปแนะอะไรกับน้องๆหรือว่าจะไปบอกอะไรสิ่งดีๆกับที่ค่ายมวยนะครับเราไปดูว่าค่ายมวยที่นั่น เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวติดตาม ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมตามคุณลุงอุสมานมาที่ค่ายมวยเป็นค่ายมวยเล็กๆที่พยายามฝึกเด็กในหมู่บ้านให้มีพละกำลังออกกำลังกายอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็รักษาศิลปะมวยไทยไว้ด้วยนะครับถือโอกาสนี้ครับผมจะเข้าไปดูข้างในด้วยแล้วก็ลุงอุสมานบอกว่ามีลูกศิษย์นะครับซึ่งเป็นมวยหญิงเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของเด็กๆแล้วก็ไปดูการฝึกซ้อมของคุณลุงด้วยครับเข้ามายังที่ค่ายมวยแล้วนะฮะก็เป็น ค่ายมวยเล็กๆที่ ตั้งขึ้นเพื่อที่จะให้เด็กๆในหมู่บ้านนะครับได้ฝึกแล้วก็
เราป้าก็ร้อยตึง
สนใจในศิลปะมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราดูลูกศิษย์ของคุณลุงอุสมานด้วยนะครับว่ามีความสามารถพิเศษอย่างไรที่ทราบมานะครับแต่ละคนนี่เคยได้แชมป์แล้วด้วยนะครับไม่ว่าจะไปต่อยที่ตะกัวป่าไปต่อยที่กระบี่นะครับได้แชมป์มาด้วยนะฮะเดี๋ยวสักครู่ครับเราจะดูลีลาแต่ละคนว่า ฝีมือเป็นอย่างไรวันนี้ระนองแชนเนลครับ TV ของคนระนองครับ ได้เดินทางมาถ่ายทำเพื่อให้ท่านได้ทราบว่าระนองบ้านเรามีอะไรดีๆเยอะครับ
เรือสังเวียนเป็นอะไร อินบอกหน่อยบอก ผมอยากฝากอย่างนะครับจังหวัดระนอง ท่านได้เห็นแล้วค่ายมวย2 5เหมราชยากจนแค่ไหนครับไม่มีอุปกรณ์อะไรที่ดีเลย พื้นเวทีก็ไม่ดี ผมมาเลือก สอนมวยที่เวทียากจนแต่ผมไม่มีอะไรจะให้เขาให้แต่วิชามวย
ครับ
เรื่อง สนามนี่เวทีมวยผมไม่สามารถทำได้ถ้าใครมีจิตใจ ที่ว่าจะช่วยเหลือช่วยส่งมาด้วยครับช่วยส่งกำลังใจหรือมาช่วยเหลือก็ได้นะ
ครับ
ให้เขามีเวทีที่ดีหน่อยซ้อมดีหน่อยครับ
ครับภาพที่ ท่านเห็นและผมมาได้สัมผัสด้วยตัวเองเป็นที่รับประกันอย่างดีเลยครับว่า เด็กเรามีความสามารถเยอะ อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะให้ความสนับสนุนแค่ไหนอย่างไรตอนแรก ผมยังไม่เห็นค่ายมวยนี้เลยนะครับแต่ว่าที่ผมมานี่เพราะว่าเห็นพี่อุสมานหรือว่าเป็นมนุษย์เหล็กนี่คือสิ่งที่เราจะนำเสนอแต่สิ่งที่เราได้เหมือนว่ายิงครั้งเดียวได้นกสองตัวเลยคือเรามาพบค่ายมวยที่ถือว่าสุดยอดผมหวังว่า หากว่าท่านเห็นแล้วช่วยกันสืบสานนะครับ ให้ต่อเนื่องไปนะครับและก็ถ้ามีโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นคุณค่าของเด็กๆนะครับจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะครับระนองแชนเนล TV ของคนระนองยินดีรับใช้ท่านครับสวัสดีครับ
นั่นคือเรื่องราวของลุงอุสมานใครทำได้มั่งพนัน
อืม
ไอเรานี่หมดสิทธิ์เลย
สามาหมดซิดอย่างเรา
หมดสิทธิ์โบกมือสาลาลอยแค่แบกกระสอบทราย40
สาลาลอย
โลนั้นยื่นเปล่าๆว่าค่าสั้นเร็ว
เอาโลเดียวก่อนนะ
นี่ลุงแกแบกวิ่งกันไม่ธรรมดานะครับ
3 กิโลเมตรนะ
3 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าลุงอุสมานเป็นใครมาจากไหนทำไร
ค่ะ ต้องบอกสุดยอดเลยลุง
สุดยอดรุ่นมนุษย์เหล็กว่างๆลุงมาช่วยท่านนี่น้องเจเนลตีแบกปูนขึ้นชั้นท่ามตี
ทำไรอาจารย์
หลังคารั้ว
อ๋อลังคาหลัวอยู่
นะครับให้ลุงแบกปูนแบกเบื้องขึ้นตีลุงก็จ้างกับหมาก็กับหมาไม่ค่อยมีปักเน้น
แบกปูนแบกเบื้อง อ๋อแบกเบื้อง ให้ลุงทำให้กันนะวันนั้น
ไม่ให้ลุงแบกโป้ลุงแข็งแรงก็เดินขึ้นได้รับรอง
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไปน่วงปูนชอบ50 โล
สบายมาก
นี่ลุงไม่ต้องวิ่งกับลุงแบกขึ้นได้ลุงแกทำได้ลุงอุสมานเพราะฉะนั้นกับเรื่องของการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าเราไม่ต้องหักโหมเหมือนกับลุง
อืม ใช่ค่ะไม่แสดงว่า
นะครับเราออกกำลังกายพอดีพอดี
ลุงกว่าจะมาถึงวันนี้แสดงก็ต้องเริ่มค่อยเป็นค่อยไป
ก็ต้องฝึกมาคอยเป็นคอยไปอาจจะโล2
ใช่
โล 3 โล
ค่ะ
4 โล 5 โลอะไรแบบนั้นเลย
ค่ะ อืม
ลุงก็คอยเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาเลยจนสามารถวิ่งแบกได้ถึง40 โลแล้วก็วิ่งทุกวันระยะทาง3
ค่ะ
กิโล
ร่างกายมันก็ firm
นะครับ นี่เดี๋ยวเห็นในข้าวว่าเขาจะส่งลุงไปแข่งไตรกีฬา
จริงเหรอ
ไตรกีฬา
ที
แม้ไม่รู้ที่ไหนเขาไปแข่งเราไปแข่งปีเลย ไตรกีฬานานาชาติก็จะมีว่ายน้ำ
อืม
วิ่งทน
อืม
ปั่นจักรยานแต่ว่าตอนนี้กำลัง
อืม ของลุงเอาไปเลย
หัดยุงขี่จักรยานกับที่ไม่เป็น
อ๋อ จริงเหรอ
บ้าไปนะ
กี่เอาหวาไปนะกี่จักรยานแล้วก็เอากระสอบแบกกันนะ
เอาลุงแกกี้ไม่รู้อย่างถูเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกกำลังกายครับเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายถ้าว่าคนเราต้องออกกำลังกายอยู่ทุกวันโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนเหมือนกับผมเป็นโรคเบาหวานนะครับพอไปที่วัดไซไม่ออกกำลังกายก็ว่าการออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงพอ
ไม่มีใช่ค่ะ อืม ไม่ต้องเยอะ
นะครับไม่ต้องเยอะโรคเบาหวานนี่ไม่ต้องดูแลไม่ต้องกินยาเลยนะครับขอให้ออกไปกับเมื่อแต่นี่ว่าเรากินตึงนอนกินตึงนอน
อืม อืม
ช้างเทคนิคชวนนอนอยู่เลยปกตินึ่งชวนกินกับโผปลามั่งปกติจ้องนึ่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วเร็ว
จน <laughs> น่ะ
กินกันทั้งคืนกันไม่นอนมันก็เลยทำให้ร่างกายแลวุ่นเลยปันนี้
นั่นแล้ว หุ้นเลยเป็นแบบนี้อ๋อ
นะครับหน้าตรงนี่ไม่เต่าใดกับแต่เอวที่ชิบเลือ
40เรือ
เอวที่ชิบเลือพยายามพี่น้องพุ่งให้อย่าตามซึ่งนะไอ้ก็นี่พยายามแม่นพุ่งอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องครับในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกินอาหารในครบห้าหมู่แล้วก็พยายามออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยได้เมื่อได้แรง
ถึงพุงอ่ะ อ๋อพยายามแม่มอยู่ค่ะ อืม
ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ต้องพักผ่อนในเพียงพอกัน
นะครับต้องพักผ่อนให้เพียงพอฝากเอาไว้ด้วยกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับตี
ค่ะ
8 หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม
ค่ะออกอากาศสามรับชมได้บ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี 2ถึงตี 3
แล้วก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนะครับติดตามรับชมมาได้ทางช่องระนองแชนเนลจานชม
ค่ะ
IPM ช่อง226ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานชมตีไปติดตั้งได้นะร้านวุฒิอะไร
จะได้แหละเราสองคนนะ
ร้านวุฒิอะไรการไฟฟ้าก็มีแค่ๆตรงนี้นะครับหรือว่าที่ร้านค้าไหนก็ได้ที่มีการจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งการรับสัญญาณดาวเทียมจานชม
ค่ะ
IPM ครบทุกช่องครบทุกรส120
อืม
กว่าช่องดูกันให้บายใจกับทั่วโลกวันนี้เวลาก็รายการเล่าข่าวชาวบ้านเวลาหมดเวลาแล้วคงจะต้องจากลากันไปก่อนวันนี้ผมสรายุทธชุติวงศ์
อืมดูได้ทั่วโลกอืม ค่ะแล้วก็ดิฉันวรรณาสุวัฒนเมธากุลค่ะ
รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเล่าข่าวชาวบ้านจากลากันไปก่อนกับโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.